They said, don't fall, don't forget all the things you
ขอขอบคุณสปอนเซอร์เสี่ยต้นแม่กองแมคโครซิ่งรับขุดรับถมผมจัดให้ สนใจติดต่อว่าจ้างงานได้ที่ด้านล่างลิงก์นี้ได้เลยนะครับ
Circles, I'm trying to fight it, getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all
สาวก Honda ว่ายังไงกันบ้างครับ Honda Crider Sport Hybrid 2020 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 647,000 บาทครับ ตัวท็อปสุดอาจจะอยู่ที่ประมาณ 786,000 บาท อันนี้ราคาในจีนนะฮะ Honda Crider Sport Hybrid ครับ ออกแบบมาเพื่อให้อยู่ระหว่าง Civic และ Accord ครับ มีจำหน่ายเฉพาะในตลาดจีนเท่านั้นนะฮะ พร้อมขุมพลังไฮบริดให้กำลังแรงม้ารวมถึง 151 แรงม้า ซึ่งสามารถทำอัตราการประหยัดน้ำมันได้ถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับ ซึ่งราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ 139,800 หยวน ถึง 169,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 647,000 บาท จนไปถึง 786,000 บาทนั่นเองครับ แต่อันนี้ยังไม่รวมกับภาษีนำเข้าบ้านเราอีกนะฮะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาจำหน่ายที่บ้านเราจริงๆนะครับ ซึ่งขนาดตัวถังครับมีความยาวอยู่ที่ 4,756 มิลลิเมตรครับ มีความกว้างอยู่ที่ 1,804 มิลลิเมตรครับ ส่วนความสูงของตัวรถอยู่ที่ประมาณ 1,509 มิลลิเมตรครับ ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ประมาณ 2,730 มิลลิเมตรครับ ขนาดของถังน้ำมันจะจุได้อยู่ที่ประมาณ 40 ลิตรครับ น้ำหนักตัวถังรวมทั้งหมดคือ 1,391 กิโลกรัมครับ ส่วนด้านของขุมกำลังเครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด 1.5L Atkinson Cycle Dot iVTEC ขนาด 1.5 ลิตรครับ ทำ CC อยู่ที่ 1,498 CC ครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 107 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีเลยครับ สามารถทำแรงบิดได้ถึง 134 นิวตันเมตรที่ 5,000 รอบต่อนาทีครับ โดยทำงานจับคู่กันกับ IMMD Hybrid Power Battery Type แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั่นเองครับ ซึ่งจะสามารถทำกำลังสูงสุดของมอเตอร์ขับเคลื่อนได้ถึง 128 แรงม้าเลยครับ และทำแรงบิดสูงสุดของมอเตอร์ขับเคลื่อนอยู่ที่ 267 นิวตันเมตรฮะ และจะให้กำลังรวมอยู่ทั้งหมด 151 แรงม้าเลยครับ อัตราการสิ้นเปลืองจะทำอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ทำความเร็วได้สูงสุดถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยฮะ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ eCVT นั่นเองครับ และยังมีระบบช่วยประหยัดพลังงานสีเขียวอัจฉริยะ Econ และระบบอิเล็กทรอนิกส์ DBW นั่นเองครับ แถมยังมีระบบหมุนเวียนท่อไอเสียอีกตั้งหากครับ และสามารถมีโหมดให้เลือกในการขับขี่ทั้งแบบโหมดสปอร์ตและ โหมด EV ไฟฟ้านั่นเองครับ ส่วนภายนอกครับ สเปคโดยรวมคร่าวๆครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED แบบวิงครับ สามารถปรับความสูงได้ครับ และไฟหน้าก็ยังเป็นแบบอัตโนมัติอีกด้วยครับ แถมมาพ่วงพร้อมกับไฟส่องสว่างกลางวันแบบ LED ฮะ ไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกก็เป็น LED เช่นเดียวกันครับ ส่วนพูดถึงทางด้านไฟเบรกฮะ ไฟเบรกก็เป็น LED เช่นเดียวกันครับ มาพร้อมกับซันรูฟไฟฟ้าป้องกันการหนีบอีกต่างหากฮะ กระจกมองหลังด้านนอกปรับเป็นแบบไฟฟ้าครับ สามารถมีไฟเลี้ยวในตัวฮะ มาพร้อมกับล้ออลูมิเนียมขนาด 16 นิ้วถึง 17 นิ้วเลยครับ ยางก็จะเป็น 215/55 R16 นั่นเองครับ ส่วนภายในครับ สเปคโดยรวมครับ เบาะเป็นเบาะหนังครับ เบาะคนนั่งคนขับสามารถปรับได้ 6 ทิศทางฮะ ส่วนเบาะผู้โดยสารด้านหน้าครับ ปรับได้ 4 ทิศทางครับ เบาะทั้งคู่ด้านหน้าฮะ สามารถมีระบบอุ่นด้วยครับ พวงมาลัยเป็นแบบหนังมัลติฟังก์ชันครับ มาพร้อมกับจอแสดงข้อมูลมัลติฟังก์ชัน TFT สีขนาด 7 นิ้วที่แผงหน้าปัดนั่นเองครับ หน้าจอก็มีหน้าจอสัมผัสมาให้ขนาด 8 นิ้วครับ ส่วนระบบเชื่อมต่อครับ มีระบบบลูทูธครับ ส่วนลำโพงครับ มีลำโพงคุณภาพถึง 8 ลำโพงฮะ และก็ยังมีระบบ Honda Connect ครับ เครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติฮะ และยังมีระบบลดเสียงรบกวนที่ใช้งาน ANC ด้วยครับ แผ่นกรองอากาศในรถยนต์ช่องแอร์ด้านหลัง และยังมีช่องเก็บสัมภาระด้านหลังด้วยครับ ส่วนระบบความปลอดภัยครับ ไม่ต้องพูดถึงกันเลยฮะ แน่นอนอยู่แล้วครับ Honda Sensing ครับ และที่ล้ำหน้าไปกว่านั้นก็คือมีเรดาร์ถึง 4 ตำแหน่งครับ ระบบจอดรถอัตโนมัติ ABS ก็มีมาให้แล้วนะฮะ ระบบเบรกจอดรถอิเล็กทรอนิกส์ EPB ก็มีมาให้ครับ แถมยังมีกล้องมองหลังมาพร้อมติดตั้งให้ในตัวรถเลยครับ ระบบตรวจสอบแรงดันลมยางก็ยังมีมาให้ฮะ แถมยังมีถุงลมนิรภัยคู่หน้า ISRS แบบอัจฉริยะติดตั้งมาให้เพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะเลยครับ แล้วทุกๆท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ Honda Crider Sport Hybrid ครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ที่ตอนนี้ยังมีจัดจำหน่ายที่ประเทศจีนเท่านั้นนะฮะ น่าจะมีนำเข้ามาจัดจำหน่ายที่ประเทศไทยบ้างนะครับ รถดีๆ น่าใช้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดจะให้ดีนะครับ ภาษีนำเข้าน่าจะลดลงมาหน่อยนะครับ เพื่อให้คนไทยได้มีรถดีๆ ใช้งานบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนี้ไปขอความเมตตานะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Motor Earth ด้วยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมช่อง Motor Earth ครับ สวัสดีครับ
Until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break down.